ต่อมานะครับใครที่เกิดปีระกาดวงต่างผู้ที่เกิดในปีระกาหลังสงกรานต์ปี 2018 นั้นดวงชะตาของเราจะเป็นอย่างไรดีร้ายยังไงแม่นยำหรือไม่เราลองมาฟังคำทำนายกันดูนะสำหรับพื้นดวงของคนที่เกิดในปีระกาหลังสงกรานต์ไปแล้ว จริงๆเป็นคนที่เก่งนะฮะเป็นคนที่ใช้ความสามารถของตัวเอง มุมานะบุกบ่าฝ่าฟันในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พึ่งของตัวเองที่พึ่งของคนอื่นนะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของระบบงานงานเอ่ยเงินเอ่ยเสน่ห์เมตตาพัฒนาปรับปรุงเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆได้ดีนะคนที่เกิดในปีระกาจริงๆเป็นคนที่มีจิตใจหรือเขาเรียกว่าจิตอาสานะครับเป็นคนที่ละเอียดถี่ถ้วนเป็นคนที่คิดพิจารณาอะไรหลายรอบกว่าจะตัดสินใจหรือทำอะไรได้ดังนั้นคิดถี่ถ้วนดีแล้วเป็นคนใจดีชอบทำบุญเป็นคนที่มีแบบแผนในแบบของตัวเองเป็นคนมีความมั่นใจในแบบของตัวเองสำหรับคนที่เกิดในปีระกาและเป็นคนหากินเก่งนะเป็นคนที่ขยันมัธยัสถ์อดทนอดออมรู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักการใช้การพูดจาที่มันดีนะครับในกับบุคคลใดควรพูดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมีไหวพริบปฏิภาณในเรื่องของการใช้คำพูดและการวางตัวนะครับส่วนหลังสงกรานต์ปี68เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าคุณมีโอกาสที่อยากจะสร้างบ้านทำงานทำธุรกิจต่างๆแต่บังเอิญว่าคนเกิดปีระกาเนี่ยมันมาพลาดเรื่องของ ห่วงและรักคนอื่นไปเชื่อใจคนอื่นมากเกินไปพอเราไปช่วยเขาให้ความสำคัญเขาพอถึงเวลาเราจำเป็นต้องใช้เงินหรือเรามีเรื่องเดือดร้อนเราไปขอคืนมันไม่ได้คืนดังนั้นคนเกิดปีระกาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเดียวคือเรื่องของความกังวลใจและความคิดมากความวิตกกังวลแต่ปีนี้มีโอกาสขยายงานขยายเรื่องของการลงทุนขยายเรื่องของบ้านรถที่อยู่อาศัยนะครับทีนี้เรามาดูคนเกิดปีระกาทั้ง7วันเกิดว่าจะเป็นอย่างไรเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนคนเกิดปีระกาในวันอาทิตย์เนี่ยจะทุ่มเทกับลูกหลานบุตรและบริวารมีการเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์หรือปลูกบ้านออกรถให้กับลูกหลานบุตรบริวารหรือบุคคลในครอบครัวนะฮะสำหรับคนที่เป็นพ่อแม่หรืออะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์แบบนี้ส่วนคนที่เป็นวัยรุ่นอาจมีโอกาสในเรื่องการมีครอบครัวสร้างครอบครัวคนโสดมีโอกาสจะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจระวังเรื่องการตั้งครรภ์มีลูกมีบุตรนะฮะในช่วงปี68มีโอกาสที่จะมีเรื่องสัตว์สองเท้าเข้ามาใครพร้อมปล่อยมีลูกได้เลยใครไม่พร้อมป้องกันนะครับแต่ว่าคนที่อายุเยอะขึ้นมีลูกมีหลานก็อาจจะมีลูกมีหลานมีเรื่องสัตว์สองเท้าเข้ามาแล้วสำหรับคนที่เกิดในปีระกาวันอาทิตย์เนี่ยควรเสริมดวงชะตาให้ตัวเองและเสริมดวงชะตาให้กับลูกหลานจะมีข่าวดีมีเรื่องมงคลบูชาพระแม่อุมาเทวีบูชาพิฆเนศจะเสริมดวงเสริมสิริมงคลกับดวงชะตาคนเกิดปีระกาวันจันทร์เกิดปีระกาวันจันทร์เนี่ยปัญหาสุขภาพมีเรื่องของการดูแลรักษาแก้ไขและมีโอกาสดีขึ้นแต่ปัญหาสุขภาพที่จะเป็นเรื่องของโรคหัวใจ ระบบเลือดความเครียดคอบ่าไหล่ไมเกรนพวกนี้ระวังเกี่ยวกับเลือดลมเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจความตื่นเต้นเส้นเลือดหลอดเลือดระวังสิ่งเหล่านี้ในเรื่องสุขภาพดวงการงานเสริมดวงวันที่3มกราคมคุณจะมีโชคนะครับจากการเสี่ยงโชคจากการงานจากธุรกิจแต่คุณจะเป็นคนที่คิดมากแต่เรื่องการเงินต่างๆใดๆเสริมดวง3พฤษภาควบคู่การไหว้เจ้าหรือบูชากงมาบูชาเหรียญกงมาไปก็ได้นะครับคุณจะได้เงินได้โชคแต่เป็นลักษณะของเงินหมุนเงินด่วนและได้โชคลาภแบบที่ไม่คาดคิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดดวงจะคุ้มครองสำหรับคนเกิดปีระกาวันจันทร์ต่อไปคนเกิดปีระกาวันอังคารนะครับการงานประคับประคองได้ดีมีโอกาสในเรื่องของการรักษาสถานภาพทางการเงินรักษาสภาพทางการงานรักษาสถานการณ์ทางการงานนะครับหรือการทำธุรกิจต่างๆแบบเรื่อยๆแต่ดีนะฮะสำหรับคนเกิดวันอังคารปีละกาบูชาพญานาคเสริมดวง3พฤษภาคมจะทำให้การงานไหลลื่นหลั่งไหลและมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาทั้งงานจ็อบงานเสริมและโชคลาภแบบที่เป็นการเสี่ยงโชคด้านตัวเลขจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับฐานดวงชะตาวางดวงดีชีวิตดีชีวิตประสบความสำเร็จและมีโอกาสร่ำรวยในปี 2018 นี้นะครับต่อไปคนเกิดวันพุธปีระกาวันพุธคุณเน้นย้ำเรื่องงานและธุรกิจใช้ปี่เซียะเสริมดวงใช้รูปภาพมังกรตั้งในโต๊ะทำงานที่ทำงานหรือที่ทำงานของตัวเองเนี่ยนะครับในบ้านตั้งมังกรบูชาเขาเรียกว่าเป็นรูปภาพเป็นเครื่องประดับตกแต่งนะฮะคู่กับการเสริมดวง3พฤษภาคมการงานที่คิดจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแผนงานต่างๆมีโอกาสได้ลงมือทำได้สู้บูลุยและการเงินจะเป็นระบบจัดการได้ชัดเจนมากขึ้นมีการลงทุนต่างๆเกิดขึ้นนะฮะและถ้าเกิดว่าคุณมีเอกสารสัญญารัดกุมรอบคอบและดีเป็นไปตามเงื่อนไขคนเกิดปีระกาวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านการงานการเงินแต่อย่าห่างการเสริมดวงนะครับ รากาวันพฤหัสบดีบ้างนะครับคนเกิดปีระกาวันพฤหัสบดีเนี่ยมีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องสวนไร่นาที่อยู่อาศัยนะครับมีโอกาสเกี่ยวกับการทำบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยการลงทุนเรื่องสวนไร่นาหรือการลงทุนกับธุรกิจแขนงไหนก็แล้วแต่จะต้องมีเรื่องของหลักทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือค้ำประกันดังนั้นคนที่เกิดในปีระกาในปีนี้มีโอกาสเติบโตในเรื่องของมรดกข้าวของการได้รับข้าวของเพิ่มเติมยิ่งใครเสริมดวง3พฤษภาด้วยหรือเสริมในทุกๆเดือนในปี68เสริมดวงเดือนละ1ครั้งนะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียวแต่เงินสดจะจมไปกับทรัพย์สินนะเงินสดจะจมไปกับทรัพย์สินความสามารถการบริหารจัดการของตัวเองจะดีนะครับไหว้เจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านตัวเองควบคู่ไปกับการเสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาวันพฤหัสบดีจะมีข่าวดีเรื่องการงานการเงินแน่นอนต่อไปคนเกิดปีระกาวันศุกร์จริงๆงานดีเงินดีโชคลาภดีนะวันศุกร์แต่มีปัญหาเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยและอารมณ์ความรู้สึกรวมถึงญาติมิตรพี่น้องมีโอกาสป่วยได้ง่ายขึ้นดังนั้นคนที่เกิดปีระกาในวันศุกร์ระมัดระวังควรไหว้ดาวนพเคราะห์ทั้ง9ดวงคู่กับการเสริมดวงวันที่3พฤษภาและในทุกๆเดือนควรเสริมดวงเดือนละ1ครั้ง1สิ่งที่คุณจะเจอ1การเจ็บป่วยสุขภาพ2คือการโดนด่าโดนว่าโดนนินทาโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนดิสเครดิตนะครับสิ่งเหล่านี้ดังนั้นการเงินคุณมีโอกาสจะผิดพลาดเรื่องการโดนหลอกโดนโกงมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าฐานดวงเนี่ยต้องเสียดังนั้นระมัดระวังด้วยนะครับเป็นจุดอ่อนของคนเกิดปีระกาในวันศุกร์ในปี 2568 นี้นะครับดูดีๆหลังสงกรานต์อย่าลืมทำบุญให้บรรพบุรุษอย่าลืมไหว้ดาวนพเคราะห์และอย่าลืมเสริมดวง3พฤษภาคมต่อไปนะครับคนที่เกิดปีระกาวันเสาร์วันสุดท้ายแล้วเนาะวันเสาร์นี้มีโอกาสเจอเรื่องความรักเช่นคู่ครองความรักแต่ไม่ใช่การแต่งงานการเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนคู่การมีเรื่องของความรักหรือเรื่องคู่ครองเข้ามานี่คือเรื่องที่1กลุ่มที่1มีโอกาสจะเจอสำหรับรากาวันเสาร์นะต่อไปคนที่เกิดปีระกาเนี่ยกลุ่มที่2บางคนจะเจอเรื่องความรักเนี่ยเรื่องคู่ครองแต่ยังไม่ได้หมายถึงเรื่องการแต่งงานการเปลี่ยนคู่ครองการมีเซ็กกันเจอคนถูกอกถูกใจในเรื่องของทางกายด้วยนะครับหรือว่าคนที่คบกันรักกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันสำหรับปีระกานะกลุ่มที่1กลุ่มที่2คือคนที่บ้างานบ้าเงินมีโอกาสจะมีโชคลาภเข้ามาแต่คุณจะต้องบูชาพญานาคนะครับสายเสน่ห์เมตตาบ่วงนาคบาทพญานาคราชจะเสริมโชคทรัพย์การเงินและความรักนะฮะแต่มันจะแยกเป็น2กลุ่มคุณจะเลือกเอาว่าคุณจะได้อะไร1คือเรื่องความรัก2คือเรื่องของการงานการเงินโชคลาภแต่เสริมดวง3พฤษภาคมจะทำให้ฐานดวงคุณแข็งและจะไม่โดนหลอกโดนโกงได้โดยง่ายดังนั้นอย่าลืมหาวัตถุมงคลสายเสน่ห์เมตตาสายพญานาคมาพกติดตัวและเสริมดวงวันที่3พฤษภาคมควบคู่ไปโดดเด่นเรื่องความรักกลุ่มแรกโดดเด่นเรื่องโชคลาภการเงินกลุ่มที่2ขอให้ปังรับทรัพย์3พฤษภาคมนี้เสริมดวงครับ